เอาละครับผมก็ต้องขอกราบสวัสดีเพื่อนๆชาว Summoners War ที่น่ารักทุกคนด้วยนะครับ ตอนนี้ผมในวันนะฮะ เนื่องจากว่าผมได้รับคำถามจากทางบ้านมาเป็นคำถามที่แบบมีประโยชน์มาก แล้วแบบโอ้ Amazing กับคำถามนี้มากเขาถามประมาณว่าพี่วันนะครับผมคือตอนนี้ผมอยู่กิลนะครับ แล้วผมอยากตัดสินใจในการซื้อ scroll หรือคัมภีร์ของ อีฟริทผมอยากรู้ว่า อีฟริทเนี่ยถ้าเป็นผู้เล่นเริ่มต้นเนี่ยควรต้องได้อีฟริทตัวไหนยังไงบ้างถึงคุ้มค่าที่สุดหรือจะเปลี่ยน ID อย่างเงี้ยนะครับผมคือต้องขออธิบายก่อนนะครับว่าความคิดเห็นเนี้ยมี คลิปที่วิดีโอที่ผมจะ พูดต่อไปเนี้ยมันเป็นเพียงแค่ความคิดเห็นของผมเท่านั้น ดังนั้นเนี่ยข้อมูลอาจจะตกหล่นไปบ้างต้องกราบขออภัยด้วยนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันก่อนว่า scroll อีฟริทหน้าตาเป็นยังไงบ้างหรือคัมภีร์อีฟริทเป็นยังไงบ้าง scroll อีฟริทหรือคัมภีร์อีฟริทนะครับจะได้จากการตีกิลเท่านั้นนะครับโฟกัสตัวใหญ่ๆว่าเท่านั้นอย่างนี้เป็นต้นนะครับ scroll หน้าตาจะเป็นแบบนี้นะครับผมนี่ นะครับ scroll อีฟริทหน้าตาจะเป็นแบบนี้นะครับผมมันจะเป็นชิ้นส่วนนะครับผมเราสามารถซื้อได้เพียงสูงสุดเพียงแค่อาทิตย์หนึ่งอาทิตย์เนี่ยเราได้แค่20ส่วนนะครับ20เศษนั่นเองครับประมาณ5อาทิตย์ ประมาณ5สัปดาห์นะครับเราถึงจะได้อีฟริท1ตัวนะครับแล้วก็ใช้ในเรื่องของหินใช้ในเรื่องของแต้มกิลเนี่ย300แต้มค่อนข้างเยอะมากนะดังนั้นเนี่ยถ้าเป็นผู้เล่นเริ่มต้นนะครับอยากจะแนะนำนิดนึงจริงอีฟริทอย่าเพิ่งไปมองมันสักเท่าไหร่ให้ไปโฟกัสที่เสากิลก่อนนะครับเสาพวกเสากิลให้มันเต็มเสากิลเนี่ยมันช่วยในเรื่องของการตีกิลได้ค่อนข้างมากพอสมควรยิ่งเสากิลเราเต็มเยอะความอึดความถึกก็จะค่อนข้างเพิ่มขึ้นทำให้เรามีโอกาสที่จะชนะมากขึ้นพอชนะมากขึ้นแต้มกิลก็จะมากขึ้นอันนี้เป็นเทคนิคนะครับผมทีนี้พอเสาเต็มนู่นนั่นนี่เต็มแล้วนะครับค่อยมาซื้ออีฟริทได้ไม่เสียหายเพราะว่าอีฟริทไม่ได้เก่งอย่างที่ทุกคนคิดขนาดนั้นแต่มันจะเก่งมากสำหรับคนที่มี rune แล้วก็ ID แบบเริ่มไปสอดคล้องกันแล้วนะครับอ่ะทีเนี้ยอีฟริทเรามาเห็นหน้าตามแล้วว่าหน้าตามเป็นยังไงบ้างแล้วก็เราเข้าสามารถซื้อยังไงได้บ้างนะครับแนะนำว่าเวลาเราอยู่กิลให้เราอยู่กิลขนาดพอดีกับID เราถ้าเป็น ID เราเด็กเราก็อยู่กิลเด็กถ้า ID เราเริ่มโตเราก็เริ่มอยู่กิลที่แบบเริ่มโต ID เราโตมากแล้วเราก็อยู่กับกิลที่โตมากแล้วอะไรแบบนี้เป็นต้นมันทำให้เราได้แต้มกิลที่สมน้ำสมเนื้อบวกกับความยากที่ไม่ได้มากเกินไปนะครับผมอ่ะขออันนี้แนะนำนิดนึงนะ เรามาดูกัน อ่ะผมขอพูดก่อนอีฟริทแต่ละธาตุมีความสามารถแล้วก็ความเก่งที่แตกต่างกันเยอะมากๆนะครับผมการใช้งานเนี่ยจะฉีกออกไปค่อนข้างสูงมากนะครับดังนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราจะมารีวิวแต่ละตัวกันอันนี้ผมขออนุญาตพูดเป็นภาพรวมแล้วกันนะครับผมอีฟริทตัวแรกนะครับผมอีฟริทน้ำนะครับเป็น monster สามัญประจำบ้านที่หลายๆคนนะครับชอบใช้กันนะครับเป็นตัว damage ที่แบบ top form มากๆนะครับด้วย skill ติดตัวที่ค่อนข้างโกงมาก skill ติดตัวของนะครับจะเป็นการโจมตีแบบได้เปรียบเชิงธาตุเสมอนะครับผมพูดง่ายคือโจมตียังไงก็ชนะธาตุนะครับต่อให้คือแบบปกติธาตุน้ำจะต้องแพ้ธาตุลมถูกต้องใช่ไหมธาตุน้ำชนะธาตุไฟแต่อีฟริทธาตุน้ำเนี่ยโจมตีธาตุไหนก็ตามมันชนะธาตุหมดเลยคือแค่ skill ติดตัวก็โกงแล้วนะครับผมและที่สำคัญก็คือนะครับผมถ้าในกรณีที่น้องใกล้ตายก็คือโจมตีไปแบบสมมติว่าผมโจมตีแบบปุ้งแล้วแบบน้องตายอย่างเงี้ยน้องแบบถึงขั้นแบบเลือดหมดหลอดอย่างเงี้ยแต่ว่ามันจะมีเอฟเฟกต์อันนึงขึ้นมามันจะเป็นในเรื่องของเอฟเฟกต์ ป้องกันความตายมันเป็นโล่มานะครับอยู่ได้แค่ turn เดียว แต่ว่าอย่าลืมนะครับไอ้โล่นี้น่ารำคาญมาก ถ้ามันแบบขึ้นโล่นี้มาปั๊บคือเราใส่ skill สุดให้กับอีฟิตน้ำแบบใส่สุดใส่เต็มแล้วเรียบร้อย แล้วมันขึ้นโล่มาปั๊บแล้วอีฟิตน้ำดันทะลึ่ง EX แบบติดติดกันน่ะใครที่เคยเจออีฟิตน้ำใน Siege War หรือ Guild War จะเข้าใจคำที่ผมพูดดีนะผู้เล่นใหม่อาจจะยังไม่เห็นภาพว่าการ EX ของอีฟิตมันแบบมันอาจจะไม่โกงเท่าไหร่พี่ต้องเจอกับตัวเองจะรู้ว่าเวลา EX มันแบบน่ากลัวแค่ไหนครับผม น่ากลัวมากนะครับผมแล้วก็มันสามารถถ้ามันเล่นคู่กับตัว heal อย่างพัดลมหรือตัวของเมียธาตุน้ำเนี่ยมันสามารถ heal กลับมาเต็มหลอดได้เลย และที่สำคัญคือ skill ที่3 skill ติดตัว cooldown เพียงแค่4 turn ทุกคน4 turn น่ะสมมติว่ามันแบบมันติดโล่อมตะโล่แบบกันตายเรียบร้อยเสร็จ แล้วมัน EX ติดต่อกัน 2-3 ครั้งเนี้ยคือมันสามารถกลับมาติดโล่อมตะได้อีกรอบหนึ่งเลยนะโล่กันตายได้อีกรอบหนึ่งนะมันเป็นตัวที่ป่วนมากนะครับซึ่งไอตัวเนี้ยจริงๆอ่ะปกตินะครับ skill ติดตัวมันอยู่ที่ cooldown 10 turn เลยนะนานมากอันนี้คือแบบเหมือนเขาปรับปรุงมาใหม่ก็ถือว่าดีขึ้นนะครับผมตัวนี้เล่นได้ค่อนข้างดีมาก สายรุกก็ได้สายรับก็ดีนะครับตัวนี้บอกก่อนนะครับว่าเหมาะกับคนที่มี rune มากอย่างยิ่งนะครับถ้าเป็นผู้เล่นเริ่มต้นเนี่ย content หลักๆ จะไม่ค่อยได้ใช้สักเท่าไหร่แบบลงดันเนี่ยยากมากอีฟิตลงดันมันลงได้แหละแต่มันนาน แล้วก็มีตัวที่แทนที่ดีกว่านี้นะครับผมตัวนี้โดดเด่นที่การตีคน อันนี้บอกก่อนว่าเหมาะกับบ้านกลางนะครับไม่เหมาะกับบ้านเริ่มต้นนะครับผม skill ที่ 2 ของอีฟิตเนี่ยเป็นการโจมตีศัตรูทั้งหมด 3 ครั้งเป้าเดียวเนี่ย3ครั้ง การโจมตีเนี้ยมีโอกาสในการที่ทำให้เกราะแตกนะครับ2 turn นะครับผมความเสียหายจะตามขึ้นจะโจมตีแรงตาม buff ความเร็วอารมณ์ประมาณว่ายิ่งเร็วยิ่งแรงประมาณนั้นนะครับตอนแรก skill 2 ของน้องเนี่ยมันจะเป็นในเรื่องการโจมตีตาม ATK นะครับซึ่งปรับมาเป็น speed รู้สึกว่าการทำ rune การใส่ artifact เนี่ยมันไปที่ทางเดียวกันทำ rune ง่ายขึ้นเอาพูดง่ายๆทำ rune ง่ายตีแรงแล้วก็ค่อนข้างสอดคล้องหรือการใส่ artifact เนี่ยค่อนข้างที่แบบไปทางมันคือมันไปที่ทางเดียวกันหมดเลยอ่ะมันค่อนข้างง่ายกว่านะครับผมแล้วก็ skill ที่1ครับโจมตีแรงตามความเร็วเช่นเดียวกันนะครับแล้วก็มีโอกาสแจกในเรื่องของ buff พิษ2 turn นะครับผมถือว่าดี lead นะครับ lead ที่อนะครับผม crit rate อ 24%ใช้ได้นะครับผม rune ที่แนะนำจริงๆ ตัวนี้สามารถใส่ได้ rune หลากหลายมากนะมันจะเป็น EX แม่นยำEX counter แล้วก็ EX view ประมาณนั้น ส่วนมากนิยมใช้เป็น EX view กันเยอะนะ เพราะว่ามันเล่นได้แบบทั้งรุกก็ได้ทั้งรับก็ดีครับ ถ้าเราเล่น X counter เนี่ยมันจะโดดเด่นที่เป็นทางรับมากกว่า ถ้าเล่นEX view เนี่ยมันจะโดดเด่นไปที่ในเรื่องของการบุกด้วยการรับด้วยประมาณนั้นเป็นต้นนะครับ ตัวนี้ผมไม่ค่อยได้ใช้นะนานๆทีจะใช้นะครับผมก็เลยไม่ได้ทำ rune แบบหนักมากสักเท่าไหร่นะครับผมช่อง2เป็น speed ช่อง4 crit damage นะครับแล้วก็ช่อง 6 เป็น HP นะครับผมประมาณนี้นะครับผม artifact ก็แล้วแต่เลย อาจจะเป็น HP หรือ ATK หรือเป็นอะไรก็ได้ที่คุณคิดว่าคุณสามารถใส่ให้มันได้นะครับผมอ่ะต่อมากันนิดนึงนะครับผมต่อมาครับผมในเรื่องของอีฟิธาตุลมตัวนี้บอกก่อนว่าการใช้งานคือแบบ คือมันต้องเฉพาะดันจริงๆอ่ะไอตัวนี้มันลงได้นะลง golem ได้ลง golem ได้ค่อนข้างดีเลย ดีมากๆนะครับดีมากแต่อย่างอื่นคือแบบ ยังไม่ค่อย work เท่าไหร่ถ้าโดนลงภาพรวมนะลงดันภาพรวมจะโดดเด่นที่ golem แล้วก็จะโดดเด่นที่ในเรื่องของบอสหลุมมิตินะครับผมไอ้บอสรอยแยกผู้ผิดรอยแยกมิติธาตุน้ำจะโดดเด่นมากๆนะครับผมตัวเนี้ยเหมาะกับการตีคนและลงดันบาง content เท่านั้น ซึ่งตัวโดยภาพรวมผมมองว่าตัวนี้มันไม่ค่อยแบบสำคัญเท่าไหร่ <laughs> สักเท่าไหร่นะแต่ว่ามันเป็น damage หมู่ได้นะครับตัวนี้แบบ skill ดีอยู่นะครับผม skill ที่ 3 ของน้องครับเป็นการโจมตีศัตรูทั้งหมดนะครับผมแล้วก็จะสร้างความเสียหายเพิ่มเติมนะครับ 30% ต่อ buff แดงที่อยู่บนหัวศัตรูอารมณ์ประมาณว่ายิ่ง buff แดงเยอะยิ่งตีแรงนั่นเองครับผมและที่สำคัญไปมากกว่านั้นครับถ้าหากมีเอฟเฟกต์ลดพลังเพียงแค่1อย่างเน้นเพียงแค่1อย่างนะครับผม damage จะเพิ่มขึ้น 50% สมมติว่าเรามี buff แดง2 buff เนี่ยมันจะคิดเป็นในเรื่องของ damage เพียงแค่ 30% บวกกันก็เป็น 60 เปอร์ใช่ไหมแต่ว่าถ้ามี buff แดงแค่ buff เดียวมันจะเป็น 50% ก็ถือว่า damage ค่อนข้างดี ตัวนี้ถ้ามีเกราะแตกบอกได้เลยว่าลาโลกได้เลยนะครับฝั่งตรงข้ามคือลาโลกได้เลย skill รุนแรงมากถึงแม้ skill ผมยังจะใช้ไม่คือยังกินไม่เต็มอะแต่ damage คือแบบตัวทีมีศพแน่ๆนะครับผมค่อนข้างดีมาก skill 2ครับเป็นการโจมตีศัตรูนะครับผมอันเนี้ยผมค่อนข้างแอบรู้สึกแบบมันไม่ค่อย work เท่าไหร่เป็นการโจมตีตามไม่ให้ HP สูงสุดของศัตรูอารมณ์ประมาณว่ายิ่งเลือดเยอะยิ่งโจมตีแรงนั่นเองครับผมและมีโอกาส 30% ที่ทำให้ stun นะครับผมและเป้าหมายที่มีภูมิต้านทาน stun จะมีโอกาส 100% ที่ลดเกจลงไป 50 เปอร์นะครับประมาณว่าถ้าฝั่งตรงข้ามเนี่ยมีเอฟเฟกต์แบบกัน stun นะอย่างพวกไอ้บอสเนี่ยส่วนมากพวกบอสเนี่ยจะมีเอฟเฟกต์พวกอัมพาตการอัมพาตอยู่แล้วใช่ไหมแล้วก็ monster บางประเภท ตัวอย่างเช่น Lich ธาตุน้ำมีเอฟเฟกต์ในเรื่องของการพวกอัมพาตอย่างเงี้ยมันจะเป็นการลดเกจแทนนะครับคือการันตีว่าลดเกจ 100% นะแต่ก็ต้องมีค่าแม่นยำกับค่า res มาเกี่ยวอยู่ดีนั่นแหละครับผมอย่าไปใส่ใจอะไรพวกมันมากนะผม skill ที่1ครับเป็นการโจมตีแรงตามความเร็วพร้อมกับแจกในเรื่องของ buff พิษ2 turn ด้วย ตัวนี้บอกก่อนว่ามันเหมาะกับคนมันก็เหมาะกับบ้านที่แบบเด็กๆนะแต่ต้อง มันไปได้แค่บางด่านนะซึ่งจริงๆตัวนี้ถ้าตัวนี้กับธาตุน้ำเนี่ยผมแอบเชียร์ธาตุลมเยอะกว่าธาตุน้ำด้วยซ้ำนะเพราะว่าตัวธาตุลมเนี่ยสามารถทำ damage หมู่ได้และที่สำคัญก็คือ lead เนี่ยเป็น lead all ด้วย lead all 24 เปอร์มันค่อนข้างที่ใช้งานเยอะอย่าง lead all 24 เปอร์ส่วนมากไป content แบบตีโคนได้ลง dungeon ได้ลง dungeon โดดเด่นที่มังกร golem มากแล้วก็โดดเด่นที่หอพอสมควรนะหอเนี่ยคือแบบใช้ skill 3โดดบอสก็ได้นะครับคือแบบแจก buff เยอะๆเนี่ยโดดปั๊บหายเลยนะครับแล้วก็ skill 2เนี่ยคือแบบลดเกจกับบอสด้วยจริงๆตัวเนี้ยสามารถเล่นได้หลากหลาย rune มากอาจจะเป็นในเรื่องของ EX ก็ได้นะครับ EX แบบเน้นป่วนเงี้ยไม่ได้เน้น damage คือลดเน้นแบบลดเกจอย่างเงี้ยก็ได้นะครับ skill ไม่จำเป็นต้องเต็มมากก็ได้ครับแต่ถ้าเต็มจะดีมากนะครับ ก็เน้นป่วนได้ครับเน้นแบบ stun อย่างเงี้ยเน้นป่วน stun หรือไม่ก็เน้น damage หนักๆไปเลยก็ได้อย่างของผมผมเน้นป่วนนะเพราะว่า skill ของน้องเนี่ยมี skill หมู่2 skill ก็คือ skill 2แล้วก็ skill 3คือแบบค่อนข้างแบบมันมีหมู่2 skill ทุกคนคือมันเสียดายมากถ้าใส่ rune อย่างอื่นผมก็แบบเล่น stun ดีกว่าน่าจะมันนะครับผมก็ใส่ stun แล้วก็ crit rate ไปนะครับตอนนี้ผมไม่ได้ทำ rune เวอร์มากนะเพราะว่าด้วยความที่ไม่ค่อยได้ใช้ก็เลยแบบใส่แค่นี้ไปนะครับผมประมาณนี้นะครับผมตัวนี้โดดเด่นในเรื่องของการลงดันอยู่ใช้ได้คือลงได้ประมาณหนึ่งนะครับผมอ่ะสุดท้ายครับผมในเรื่องของอีฟีธาตุไฟตัวนี้บอกเลยว่า ในตระกูลอีฟี3ธาตุเนี่ยผมว่าถ้าใครที่เปิดได้ธาตุไฟเนี่ยโชคดีที่สุดแล้วทำไมถึงว่าอย่างนั้นนะครับมันจะมีหอบางด่านทุก มันจะมีพวกหอ hard หอ normal อย่างเงี้ยมันจะมีบางด่านที่มีพวกลิดไฟอย่างเงี้ยหรือตัวที่แบบมี skill ติดตัวที่แบบไม่รับ buff อย่างเงี้ยแบบพวกจะว่าไงเนี่ยพวกที่กันพิษรับพวกลิดไฟที่แบบขั้น turn อย่างเงี้ยถ้ามีตัวอีฟิตไฟอ่ะไปคอยทำ damage หรือคอยไปบล็อก passive มันเนี่ยมันทำให้พวกนั้นอ่ะมันไม่ได้ skill ติดตัวกลับคือพูดง่าย skill ติดตัวจะไม่ทำงานนั่นแหละคือข้อดีของอีฟีไฟนะครับผมทีเนี้ยทำไมผมถึงมองว่าเอ้ยตัวเนี้ยมันเป็นข้อดีสำหรับถ้าใครที่เปิดได้นะในสามธาตุหลักเนี่ยแล้วเปิดได้อีฟีไฟเนี่ยทำไมถึงว่าโชคดีขนาดนั้นหนึ่งครับตัวของน้องเองเนี่ยสามารถใช้ในลงในเรื่องของ content ของหอได้เป็นหลักเลย content หอนี่คือแบบโนหนึ่งเลยครับจริงๆคือลงหอได้และที่สำคัญคือตีคนแบบในช่วง basic ถือว่าดีมากนะครับตัวนี้สามารถบล็อก passive คือมันมี skill ติดตัวที่ค่อนข้างโกงกว่าชาวบ้านชาวช่องกว่าอีฟีสองตัวนี้นะครับผม skill ติดตัวของอีฟีนะครับผมก็คือ1ครับลดความเสียหายนะครับผมจากศัตรูที่ไม่มีเอฟเฟกต์ลดพลัง คือคุณคิดสภาพนะลดความเสียหายจากศัตรูที่ไม่มีเอฟเฟกต์ลดพลัง คือพูดง่ายถ้าสมมติว่าศัตรูไม่ติดในเรื่องของ buff แบบเขาเรียกไง ไม่ติด buff แดงคือตีตัวนี้เบามาก ถ้าติด buff แดงคือตีเข้าปกตินะครับผมเพิ่มความเสียหายแก่ศัตรูที่มีเอฟเฟกต์ลดพลังขึ้นไป ลดเอฟเฟกต์ลดพลังอารมณ์ประมาณว่าถ้าฝั่งตรงข้ามอ่ะ มี buff แบบ buff อะไรก็ตามที่เป็น buff แดง damage จะแรงขึ้น 30% นะครับหลังจากการโจมตีจะทำให้ศัตรูติดสถานะเหม่อลอยสถานะเหม่อลอยคือเป็นสถานะที่เอาไว้ใบ้ skill ติดตัวยกเคส ใบ้ skill ติดตัวของอีฟีดได้นะครับอีฟีด skill ติดตัวของน้องคือเป็นการถอน buff แดงใช่ไหมพอบล็อกไปปั๊บน้องจะไม่ถอน buff น้องจะไม่หิวน้องจะไม่เพิ่มเกจนะครับผมเป็นตัวที่ปวดมากนะครับตัวนี้นะครับผมแล้วก็ skill ที่2ครับเป็นการโจมตีศัตรูเป้าเดี่ยว3ครั้งการโจมตีเนี้ยจะแรงมากตามความเร็วนะครับและที่สำคัญคือเกราะแตก2 turn ด้วยถือว่า very good มาก skill ที่1ครับเป็นการโจมตีแรงตามความเร็วครับผมและที่สำคัญไปมากกว่านั้นเลยคือแจกในเรื่องของ buff พี2 turn ด้วยใช้ได้และก็ดีไปอีกเช่นเคย lead ต้านทาน 41% ตัวนี้นิยมใช้ในการตั้งกันว่า Siege War มากถ้าผู้เล่นเริ่มต้นได้นะครับบอกได้คำเดียวว่ามันเป็นตัวที่เอาลงยากใน Siege War Guild War มากคุณสามารถใช้ e f e e d เนี่ยแล้วเอาไปตั้งรับ ตั้งรับใน Sig War Guild War ได้ ซึ่งทีมที่คนนิยมใช้กันในภาพรวมนะ ในภาพรวมที่เขานิยมใช้กันใน Sig War แล้วก็ Guild War นะครับ ก็จะเป็นทีมแบบ signature นะครับ นี่อย่างนี้เป็นต้น มีในเรื่องของ Lulu and Gang ขั้น 2 แล้วก็ยักษ์ลม ซึ่งมันหาไม่ยาก ทีมเนี้ยบอกได้คำเดียวว่าโคตรโหด คือบ้านเล็กๆเนี่ยผมพูดเลยว่าการที่จะเอาลงทีมนี้ลงเนี่ยยากมากนะครับผม อย่างไอเดียของผมโตแล้วเนี่ยบางครั้งยังแพ้เลยด้วยซ้ำเพราะว่าอะไรรู้ไหมยักษ์ลมมัน X เยอะ แล้วก็ตัวนี้มัน heal บ่อยๆ ตัวนี้แบบบ้าบ้าจีแม่งแบบตีเกาะแตกกูจังแล้ว แล้ว damage มันแรงมากนะ คือ damage มันจะแรงตาม buff แดงที่อยู่บนหัวเว้ยทุกคน คือยิ่ง buff แดงเยอะเนี่ย <laughs> คือตีทีแบบมีศพได้เลยครับ ตัวนี้แบบแรงมากนะผม rune ที่ภาพรวมนิยมใส่กันจะมี 2 เซตด้วยกันนะ จะเป็นในเรื่องของEX counter แล้วก็ EX view นะครับ แต่นิยมใช้เป็น X counter ค่อนข้างเยอะนะ แต่ว่าแน่นอนถ้าเราใส่เป็น X counter เนี่ย ส่วนมากเขานิยมใช้เป็นแบบทีมรับเลือดจะเยอะๆหน่อย crit rate crit dam จะไม่ต้องมีนะครับ แต่ของผมเนี่ยเป็น X counter ก็จริง แต่ผมเล่นในเชิงบุกนิดๆนะครับผมประมาณนั้นนะครับผม อ่ะเดี๋ยวเรามาสรุปกันภาพรวมกันอีกครั้งหนึ่งแล้วกันสำหรับในภาพรวม อีฟรีต3ธาตุเนี่ยมันมีตัวไหนบ้างที่แบบผู้เล่นใหม่เปิดมาแล้วรู้สึกว่าว้าวรู้สึกว่าโชคดี อันดับแรกผมให้ในเรื่องของธาตุไฟเลย เพราะว่าอันดับแรก1ครับลงหอต่างๆเนี่ยผมว่าได้ใช้แน่ๆ มันจะต้องมีแบบพวก skill แบบติดตัวที่แบบโหดๆอย่างเงี้ยแบบริดไฟอย่างเงี้ยที่มันอยู่ชั้นสูงๆนะเราค้ำมันยากมาก อย่างเงี้ยเอาไปบล็อก passive มันได้นะครับผมเอาไปบล็อก passive แล้วแบบทำให้ฝั่งตรงข้ามเนี่ยคือ skill ติดตัวไม่ทำงานเพราะ skill ติดตัวไม่ทำงาน เราจะสามารถเล่น combo ของเราได้คล่องขึ้นลื่นขึ้น หรือจะเป็นชั้นพวกแบบ 90 99 ที่มันมีอีฟีดอย่างเงี้ยอีฟีดมืดอย่างเงี้ยที่คอยที่จะลบ buff แดงของเราเรื่อยๆอันเนี้ยค่อนข้างปวดมากนะครับเอาสามารถเอาตัวเนี้ยไปบล็อกได้ แต่แนะนำเป็น rune EX นะ EX แม่นยำหรือ EX อะไรก็ได้ แต่พยายาม EX นะครับช่อง2 focus speed นะ ส่วน 4 6 แล้วแต่คุณเลยที่คุณที่คิดว่าทำไหวนะครับผมต่อมาครับผมอีกธาตุหนึ่งผมมองว่าเป็นธาตุลมนะครับ เนื่องจากว่า 1 ถ้ามีธาตุลมเนี่ยสามารถลง golem ได้ค่อนข้าง easy มากนะครับผมคือ damage มัน top มากๆ <laughs> คือโดดทีมีศพแน่ๆนะรู้สึกแค่นั้น แล้วก็สามารถลดเสาได้ด้วย คือมันเป็นทีมที่แบบมันเป็นตัวที่แบบลดเกรดได้ด้วยนะ damage ที่ค่อนข้างดี สามารถลง3หัวได้ด้วยนะ ตัวนี้เก่งมากนะครับผมคือ content มันหลากหลายดีนะครับผมแล้วก็อีฟิธาตุน้ำเป็นตัวสุดท้ายนะครับอีฟิธาตุน้ำเนี่ยมันจะเก่งมากสำหรับคนที่เริ่มมี rune นะครับโดดเด่นในเรื่องการตีคนเป็นหลัก Sig War Guild War Arena แบบนี้แบบผูคือตีทีมีศพแน่ๆ คือมันตีแรงมากนะครับผมก็แนะนำนะครับประมาณนี้ 3 ธาตุหลักสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ชอบอีฟีดนะครับเรารู้สึกว่าอีฟีดธาตุนี้ผมว่าผมโอเคอะผมชอบอะพี่คอมเมนต์ใต้ล่างคลิปได้เลยครับผมเราพร้อมที่จะรับฟังความคิดเห็นนะครับผมประมาณนั้นแล้วกัน ก่อนจากกันไปครับผมขออนุญาตนะครับผมโปรโมทร้านนิดนึงครับผม TBK ครับผมสำหรับใครที่อยากจะเติมแพ็คราคาถูก เติมแบบคือแบบช่วงนี้แบบงบน้อยอย่างเงี้ยแต่ว่าอยากได้คอร์สนะครับผมก็เติม TBK ลิงก์อยู่ข้างล่างนะครับแพ็คราคาถูกแน่นอน 100% นะครับที่สำคัญบอกไปด้วยนะ มาจากช่องน้องวันนะครับผมในวันมาจากช่อง WAN KUNG นะครับ ลดได้ไหมถ้าเขาบอกว่าลดได้แค่นี้ปล่อยเข้าไป <laughs> แค่นั้นแหละนะครับผมโอเคนะครับผมสำหรับคลิปนี้ประมาณนี้แล้วกันหวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับผู้เล่นเริ่มต้นนะครับผมแล้วก็ขอบคุณด้วยที่สอบถามมาผมถึงได้มีคอนเทนต์ดีๆออกมาแบบนี้นะครับผมสำหรับใครที่แบบมีคำถามยังไงก็สามารถทิ้งไว้ที่ด้านล่างคอมเมนต์ได้เสมอนะผมพยายามจะเข้าไปอ่านทุกคอมเมนต์แล้วอยากหยิบทุกคอมเมนต์นั้นเอามาทำคลิปเสมอๆนะครับผมสำหรับวันนี้ผมไปแล้ว see you นะครับนะจ๊ะบ๊ายบายสวัสดีครับบ๊ายบาย